บอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้หลังจากที่ปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือเรียกว่าสาวน้อยสองมีศิลปินหลายคนค่ะที่ทยอยลงด้วยสาเหตุต่างๆนะคะเราจะมาวิเคราะห์กันค่ะว่าบอสโจนะคะออกมาเคลื่อนไหวอะไรวันนี้คลิปนี้นะคะอยู่กับบ่าวโจดีไซน์ค่ะสวัสดีค่ะบ่าวโจ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ยังไงครับ เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เมื่อคืนก็คือเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมครับพี่น้องครับ เป็นวันปิดฤดูกาลของทางสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ก็เดินทางมาจนจบฤดูกาลหรือว่าจบงานของฤดูกาลแรกนะครับ ถือว่าจบลงอย่างยิ่งใหญ่อลังการ กระแสตอบรับดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็คิวงานเนี่ย คิวงานก็เยอะมาก
ค่ะ
แต่ทีนี้หลังจากจบฤดูกาลแล้วนะครับ ก็มีศิลปินหลายๆคนประกาศไม่ได้ไปต่อนะครับ ไม่ไปต่อ
ค่ะ
หรือประกาศอำลาสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดพี่น้องครับ ล่าสุดมีแม่พญา แม่พญานั่นก็คือแม่ติ๋มกุสุมาเนี่ย
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวแว่วๆมาว่าแม่จะไม่ไปต่อล่าสุดนะครับ แม่ติ๋มก็ได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวถึงบอสโจแบบนี้ครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลยครับสาวสี
ค่ะ
ไป ไปดูโพสต์ของบอสโจก่อนดีกว่าว่าบอสโจโพสต์ยาวมากเลยนะ เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ค่ะ ค่ะก็ขออนุญาตอ่านโพสต์ตั้งแต่ก่อนเริ่มทำการแสดงปิดฤดูกาลเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะของสาวน้อยสองหรือว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะบอสโจนะคะก็โพสต์แล้วก็ปักหมุดไว้นะคะบอกว่าขอบพระคุณสมาชิกสาวน้อยลำเพลินโชว์วงเล็บสาวน้อยสองลูกทีมทุกคนที่ร่วมสร้างผลงานมาด้วยกันจากวันเปิดฤดูจนปิดฤดูกาลคนไหนอยู่ต่อพร้อมสู้พ่อกับเฮียก็มาลุ้นกันอ่าสักวันเราต้องปังพ่อบอกปล่อยให้น้อยหน้าดอกทุกอย่างมันมีเวลาของมันเราหมอลำปีแรกสร้างผลงานได้แค่นี้ก็สุดยอดละหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าคิวงานที่แสดงมาที่แสดงผ่านมาทุกคนเก่งมากทุกคนสู้มากส่วนคนที่ลาลงไปไม่ไปต่อกับพ่อกับเฮียเนาะกับวงพ่อโจขออำนวยอวยพรให้เจริญเติบโตอย่างหวังตั้งใจนะลูกๆไม่มีใครติดค้างคาใจสักคนโชคดีมีชัยขอให้สำเร็จถ้าไม่สมหวังอยากกลับมาพ่อกะยินดีต้อนรับเสมอฮักแพงลูกๆทุกคนยินดีกับการเจริญเติบโตของลูกๆให้กำลังใจคนอยู่ต่อพ่อก็จะผลักดันเต็มที่สร้างงานสร้างเงินสร้างศิลปะ วัฒนธรรมไปด้วยกัน ฤดูกาลหน้าจัดเต็มพร้อมกับรูปภาพที่ถ่ายคู่กับเฮียหน่อยเนาะ อ่า
ครับ
ค่ะ แล้วก็โพสต์เคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นนี้ล่าสุดเลยนะคะ ก็คือแฟนคลับ
ครับ
เอฟ ซี หลายคนค่ะ ก็แอบเป็นห่วงว่า เออ ทำไมศิลปินลงเยอะจัง เป็นห่วงว่าวงจะยังไงนะคะ ซึ่งบอสโจเองนะคะ ก็คร่ำหวอดอยู่ในวงการหมอลำนี้ก็เป็นธรรมดาที่เมื่อจะมีขึ้นลงเนาะ ถ้าเก่าไม่ไปใหม่ก็ไม่ได้มาเนาะ บ่าวโจก็ได้โพสต์เรื่องเกี่ยวกับประเด็นนี้ไว้ว่าหมอลำปีแรกบ่ได้มีสัญญาใจ เออ ขออภัยค่ะ บ่ได้มีสัญญา มีเพียงสัญญาใจ และดูใจกัน ไผอยู่กับฝากแฟนๆ เอฟ ซี ซอยยูซอยดัน ให้เขาถึงฝัน ไผบ่อยู่ กะไปเจริญงดงาม เพราะถือว่าท่านได้ทำหน้าที่จนจบฤดูกาล ชื่นชมลูกๆทุกคนที่อยู่จนถึงวันปิดฤดู ส่วนตำแหน่งที่ว่าง หัวหน้าผู้บริหาร เขาบ่ปล่อยให้วงฮ้างดอก บ่ปล่อยให้วงด้อยดอก เก่าไปใหม่มาวิถีหมอลำ วัฏจักรหมอลำ ให้กำลังใจกันดีที่สุด รอชมฤดูกาลหน้าได้เลย ใครจะมาทำหน้าที่ตำแหน่งอะไร ผมว่าสนุกตื่นเต้น น่าติดตามแน่นอน สาวน้อยลำเพลินโชว์ อ่า อันนี้ก็เป็นโพสต์ที่
ครับผม
อ่ะ ก็อย่างที่ได้พูดไปเนาะ บอสโจเองก็อยู่ในวงการหมอลำมาก็นาน แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพง วงแรกเนี่ยก็คือ บริหารงานโดยบอสโจเนี่ยก็คือแบบโอ้โห เรียกได้ว่าเป็นหมอลำโซเชียลที่มีผู้ติดตามก็เยอะที่สุดครองอันดับหนึ่งเนาะของวงการหมอลำ แล้วก็เรียกได้ว่าคิวงานก็แน่นเอียด แล้วก็มาทำสาวน้อยสอง ก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ย เขาก็ได้มาจับมือกับเฮียหน่อย ซึ่งทั้งคู่ล้วนมีประสบการณ์ทุกคนเลย ทั้งเฮียหน่อยทั้งบอสโจ เขาก็เป็นเรื่องปกตินั่นแหละที่จบฤดูกาลจบสวยงามนะคะ
ครับผม
ไม่ได้โตนฮาน ไม่มีใครโตนฮาน อ่า ก็ถือว่าไม่ขาดไม่เกิน แล้วก็ไม่คาใจอะไรทั้งสิ้นเหมือนโพสต์ก่อนที่จะเปิด อ่า โชว์นะคะ
ครับผมก็เรียกได้ว่าหมอลำปีแรกพี่น้องครับบอสโจเนี่ยบอสโจกับเฮียหน่อยก็ถือว่าใจใจเลยนะ
ของเมื่อคืน ค่ะ
ใจแรกใจเลยไม่มีสัญญาน่าจะไม่มีสัญญาสักคนเลยนะ
ค่ะ
ใจใจเป็นสัญญาใจแล้วก็หลังจากจบฤดูกาลใครจะอยู่หรือใครจะไปเนี่ยทางบอสโจกับเฮียหน่อยก็ไม่ได้ห้าม
ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนเต็มนะครับใครได้อ่าใครที่อยู่ต่อบอสโจก็บอกว่าจะสนับสนุนเต็มที่เหมือนกันพร้อมในฤดูกาลที่สองเนี่ยรอจัดใหญ่จัดเต็มแน่นอนและสำหรับคนที่ประกาศลงไปนะครับมีใครบ้างเดี๋ยวเราจะมาทำให้เราจะมาพูดให้ฟังอีกคลิปหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ส่วนคนที่ลงไปเนี่ยจากสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยก็มีหลายท่านเหมือนกันนะครับอันนี้บอสโจก็ขออำนวยอวยพรให้กับทุกๆท่านเลยถือว่าแล้วก็ไม่ติดค้าง ไม่ติดค้าง
ค่ะ
กันสักคนเนาะถือว่าจบสวยจบอย่างสมบูรณ์แบบช่วยกันอย่างสุดความสามารถแล้วจริงๆหนึ่งร้อยยี่สิบคิวงานพี่น้องครับสำหรับหมอลำฤดูกาลแรกถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนตำแหน่งที่ว่างไปนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นส่วนตำแหน่งหัวหน้าด้วยเนาะผู้บริหารอ๋อที่ว่าอ๋อหัวหน้าและผู้บริหารเขาไม่ปล่อยให้ว่างหรอก
ค่ะ
แล้วก็เหมือนจะมีเห็นเผยๆว่าใบ้ว่าผู้นำทีมงานปีสองเหมือนเขาจะเปิดตัวผู้บริหารคนใหม่ด้วยนะ
ก็มีเข้ามาเพิ่มใช่ไหมคะ เพิ่มผู้บริหาร
มากกว่า คนอ่าเพราะว่าทางเพจเพจหลักของสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้ออกมาประกาศบอกว่าใบ้ให้ว่าผู้นำทีมงานปีสองเนี่ยมีผู้ติดตามมากกว่า
โอ้
ห้าแสน คนว่าอย่างนั้น
ว้า
อ่าแล้วก็ต้องมารอดูกันนะครับเป็นกำลังใจให้เนาะ
พี่จอนนี่หรือเปล่า
ก็เชื่อ
หรือพี่เพชรสหรัฐ
ว่า ปี
<chuckles>
ปีสองของสาวน้อยลำเพลินโชว์จะต้องยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ทั้งคนที่อยู่ต่อนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคนที่ประกาศลงจากวงไปพี่น้องครับก็มีฉากเรียกน้ำตาเนาะอย่างฉากของนางเอกก้อยชาลินีใครได้ดูแล้วบ้างพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อแล้วที่บอสโจประกาศบนเวทีแล้วก็เนี่ยมีคลิปล่าสุดที่บอสโจได้ลงผ่านทางหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสด็จพี่น้องครับเข้าไป
ค่ะ
รับชมเหตุผลที่นางเอกก้อยลงแล้วการลงครั้งนี้คือแบบ
น่าใจหายน่าเป็นห่วงอยู่เนาะ เพราะว่าน้องเองก็ด้วยก่อนหน้านี้ก็ได้แอดมิทที่โรงพยาบาลด้วย
ก็ต้องรักษา
อ่า สุขภาพเนาะ ปัญหาสุขภาพด้วย อืม ก็
นั่นแหละพี่น้องครับก็เจอกันนะครับวันปิดฤดูกาลของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่นี่ครับพี่น้องครับก็จะจัดวันที่
ค่ะ
ยี่สิบแปด มิถุนายนครับที่บ้านแพงโกสุมพิสัย
ค่ะ
มหาสารคามนะครับเจอกันครับ
ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนเนาะ
ค่ะ
ไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับเราจะมาพูดให้ฟังว่ามีศิลปินท่านไหนนะครับที่ได้ประกาศอำลาสาวน้อยลำเพลินโชว์บ้างนะครับเนาะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ